<laughs> คือเงียบแต่เนาะบัดเนี่ย เก็บเห็ดเพลินนะคะ เก็บเห็ดเพลินเพลิน คือบ่ได้เว้า ฟังเสียงทิมเห็ดใส่กระคุกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ จกเอาก่อน พุ่นค่ะ เป็นเส้นเป็นสายไปทางพุ่นจ้ะ แต่ ดอกเพิ่นก็พอเอาได้อยู่ โอ้ปวดเอวแล้วพี่น้องเอ้ย ก็แสดงว่าเราเป็นคนดวงดีเนาะ แสดงว่าเป็นคนดวงดีเนาะจ้ะพี่น้อง บอกว่า อยู่ที่ดวง หาเงินหาทองผู้ใดสิหมาน จะได้นี่แหม สุดยอดเลย แขนนำจ้าทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งแขน อยู่ทางน้ำไหลนะคะ เอาอีกแล้วค่ะ ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าขี้ลืมอีกแล้วพี่น้อง คนแก่ขี้ลืมเก็บเห็ดจนเบิด จนอันนั้นแล้วกลุ่ม บ่ได้กดกล้องค่ะ ดูค่ะ เก็บเห็ดจนเบิดกลุ่มหนึ่ง ตอนนี้ก็ย้ายป่าใหม่อีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ย้ายป่าใหม่อีกไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ป่านี้ก็รู้สึกจะประเดิมได้ดีคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าตรงนี้ยังไม่มีใครเก็บค่ะ แต่ข้างในยังไม่รู้ค่ะ พี่น้องก็ลุ้นไปนำกันกับต้อนะจ้า ลุ้นไปด้วยกันหยุมหัวหยุมหัวเอาเลย ต่อไปนี่สิได้พกพาราอยู่ที่พี่น้อง สิได้พกพาราอยู่จ้า <laughs> เพราะว่า คันเห็ดเริ่มออกหลายก็เริ่มปวดหลังเนาะค่ะ เริ่มปวดหลังปวดเอว คือผู้เฒ่าดำนาสมัยตะกี้พอแม่ต้อดำนาเพิ่นนั่น พกยาทันใจปวดหายไหม ยาปวดหายเพิ่นว่า อันกุมกระหมับนะคะซองสีเขียว คุยไปกับต้อเนาะจ้าคุยไปเรื่อยๆคันเมียต้อก็สิบ่คุย คันนั้นเก็บเห็ดเพลินๆต้อก็สิบ่ได้คุยเนาะค่ะ ก็ ไปนำต้อเด้อพี่น้องเอ้ย พอบ่อยไปคนเดียวเหงาๆไอ้ต้อนัดกับมาดามไว้อีกแล้วพี่น้องจ๋า นัดมาดามไว้อีกแล้วเพิ่นสิหยุดงานนั่น มือหยุดเพิ่นค่ะ ต้อก็รอแต่เพิ่นนี่ล่ะค่ะรอนั่น รอไปนำกันพอได้มีหมู่เว้านำป่า ไปกับมาดามได้อยู่ค่ะต้อกับต้อนะต้อกับมาดามไปนำกันได้อยู่ขึ้นไปกับผู้อื่นต้อก็ ไปบ่ค่อยได้ค่ะ คนเรามันต้องมีคู่กิ้นแม่นบ่พี่น้อง คู่กิ้นเพื่อนซีแม่นบ่ <laughs> คบน้อยแต่รู้ใจ เป็นอันว่า รู้กันนะคะ ถึงชาร์จแบตโทรศัพท์ที่พี่น้อง สายมายุ่มมายำ ต้องมีเอ็กตร้าเข้าป่านำ แต่บ่มีเอ็กตร้าเข้าป่าบ่ได้แบตหมด คันว่าสิบ่ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งสิบัดเห็นหลายๆสิก็โอ๊ตสิสิกดแชะขึ้นมาบ่ได้เนาะพี่น้องว่าสิเออถ่ายจักคลิปสองคลิปก็พอดอกต่อมือ ก็อุ๊ย มันก็คือหลายแท้ว่าอยากให้พี่น้องม่วนนำ อุ้ยนี่หมดดินะจ๊ะ ป้าถุงอันนั้นหมด มองนี่แม่ต้อเคยมานั่งตัดเห็ดอยู่นี่ดิจ้ะ ป้าเนี่ย พากันมาหากับแม่ อันพาแม่หาเห็ดก็เลยมาพ้อป่านี่เนาะจ้ะ พากันหาไปเรื่อยๆไปพ้อ ปีนั่นหาเห็ดยากคักอีหลีพี่น้อง ต้อกับพาแม่ต้อมานำ แล้วก็พากันไปหาป่าใหม่ให้ เก็บเห็ดน้ำข้างทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พาแม่หาเก็บเห็ดข้างทาง บัดนี้กะ ไปพ้อปีนั่นพ้อป่าไม้ตั้งสองสามหม่องนะจ๊ะ ป้าเป็นตางามต้อกับเข้าไปเบิ่งเก็บออกไม้เพิ่นตัดขาอยู่นั่งอยู่รถตัดขาเพิ่นละมวนหลายนะ ค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน ต่อกันเลยนะคะ คลิปต่อจากเมื่อกี้นะคะที่ดูไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ดอกใหญ่มากค่ะ จะพาทุกคนเดินดูก่อนแล้วค่อยเก็บกันนะคะ เป็นกอเป็นกอค่ะ ลุยกันค่ะ ลุยต่อเลยเลยค่ะ ทุกคน วันนี้หมานจ้าหมันหมานวันนี้ ไปป่าใดกะได้ก่อนอยู่เนาะจ้า ก็มีป่าไอป่าคนผ่าน ป่าคนผ่านก็ยังได้อยู่แต่ดอกเล็ก แต่ก็ยังได้อยู่เนาะค่ะพี่น้อง ป่าคนผ่านนะคะ นี่ค่ะ สวยๆ ขอถอนขึ้นมาอย่างนี้ก่อนเนาะค่ะ แต่ว่าเห็ดจังสีมันแตกนะ มันกรอบแห้งนะคะตรงนี้ป่าสุดซอยนะคะ ทุกคน อันนี้ว่าเป็นป่าคนพานค่ะ ป่าสุดซอย ต้อจะมาเก็บตรงนี้เป็นเป็นป่า ป่าสุดซอย ป่าสุดท้าย แล้วก็ต้อก็จะเลี้ยวกลับทุกครั้งนะคะ ถ้ามาเส้นนี้ค่ะ ถ้ามาเส้นฝั่งทางนี้ต้อก็มาจุดตรงนี้จุดสุดท้าย แล้วก็เลี้ยวกลับคืนป่าทางบ้านเนาะค่ะ เขาเรียกว่าป่าสุดซอยแต่ก็มีให้เก็บอยู่ดีค่ะ แต่ว่าต้อบ่มักไปต้อมาป่านี่มันโล่งดีนะคะ ถ้าไปอีกอะได้อยู่ค่ะ แต่ว่าแถบนี้มันบ่อยู่ไกลบ้านคนนะคะ มันมีบ้านตู้การคนอยู่แถวนี้ แล้วต้อก็มาคนเดียวต้อก็สบายใจนะคะ ถ้าออกไปไกลกว่านี้ก็คือเป็นป่าใหญ่เลย แล้วก็บ่มีตู้การคนค่ะ บ่มีตู้การ ต้อก็เลยบ่มีตู้การ ตู้การก็คือบ้านพักร้อนนะคะ ช่วงนี้บ้านพักร้อนพวกเขาก็จะมาพักร้อนกัน มันก็สิบ่เงียบเหงาเนาะค่ะ เมื่อกี้ขับผ่านบ้านพักร้อนเขาก็ครอบครัวเขามา อ่า พักผ่อนกันเนาะค่ะ กางเต็นท์กันดูค่ะ ดูตัวนี้ เดี๋ยว ขอแซะแป๊บหนึ่ง ขอแซะ ขอ ขอเบิกทางแป๊บหนึ่งก่อน ถ้างั้นไม่ได้ แซะเบิกทางนะคะ อุ้ย มันกรอบ เอาไปผัดใส่เสมอก็สิแซ่บแต่กรอบๆมันเสียไหม ตามสบายเหอะยุง ตอมอยู่นอกมุงวิ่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 งอยู่จ้ะ เก็บจ้าบ่ได้เด้อปลาเนี่ย ถุงมือก็ขาดเบิดแล้วพี่น้อง บ่ได้เปลี่ยนค่ะ บ่ถนัดว่ะ ค่ะ เก็บไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง คุยหน่อยๆเก็บหลายๆเนาะค่ะ เพราะว่าบ่มีแห้งคุยเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ยุงอัน ยุงก็กัดหัวเฮาบ่ได้ก็กัดอันก็กัดคอมือ เป็นไห้ค่ะ นี่แม่นถุงมือต้อแบบนี้นะจ๊ะ มันก็มากัดคอมือต้อ บ่ได้เอาเสียมาทับอีก บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวข้างในมาทับอีกนะจ๊ะ อุ๊บอุ้ย เก็บไปค้านไปนะมูนี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ย กะ ชาวไร่ชาวนา ชาวนาเห็ดเนาะค่ะ <laughs> ชาวนาเห็ด ไม่ใช่ชาวนานั่นเห็ดนา ค้านกูค้านกล้วยเป็นว่าเห็ดนาล่ะพี่น้อง เอาลงไปล่ะเนาะ ชีวิตคนเฮา มันเลือกกันบ่ได้ ถ้ารวยก็คือสิบ่มาเฮ็ดจังซี่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ พอมีอยู่มีกินซื่อๆ โอ้ยมันนั่น แน่ มันฝนตกใส่มันคักใส่แล้วมันลั่น บ่เป็นแต่เอาพี่น้องฝนตกใส่คักกันนะคะ ฝนตกใส่เขาค่ะเขาเลยกรอบ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเก็บเห็ดนำต้อเด้อค่ะ เก็บไปเพลินๆนำกันดอกน้อยดอกใหญ่เอาเบิดพี่น้องเอ้ย ทำมาหากิน ทำมาหากิน คนเก็บเห็ด ขาย บ่ได้เรียกดอกค่ะดอกน้อยดอกใหญ่ทะลั่นเขาซื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะคะที่ติดตามรับชมต่อค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกคน ต้อก็จะเก็บไปเรื่อยๆเนาะค่ะเก็บกันต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะ เบิดมือเบิดเว้นเนาะค่ะทุกคนค่ะขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ ไปค่ะเราก็จะไปต่อกันเรื่อยๆนะคะออกจากคลิปนี้เราก็จะไปคลิปหน้ากันเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะ ไปกันเรื่อยๆค่ะ ต้อสิ สรุปตอนกลับบ้านให้เบิ่งเนาะค่ะว่าต้อได้เท่าใดได้จักคลิปแล้วก็ภายในมื้อนี้ต้อสิได้หลายปานใดเนาะค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเจอกันอีกแล้วค่ะ เราก็ยังไปต่อเรื่อยๆค่ะ ไปต่อเรื่อยๆจ้า ลุยป่าไปนำกันกับต้อนะคะ ไปทั้งวันได้เท่าใดก็ว่ากันอีกเทียหนึ่งเนาะจ้า อยู่ที่ดวง